ผีอีนั่นมาไส มันชื่อว่าใดวะ ชื่อผีอีสุ อันนั้น ผีอีสุ อีสุมันตาย ผู้มันเป็นคนฟากพุ้นน่ะมันมา เลยตนมัน ให้มันอยู่นำ <laughs> มันชื่อว่าอีสุเด้ คอยอุทิศบุญให้เรื่อยๆ บุญทานให้ได้ส่ำหนึ่ง บุญสมาธิให้ที่มันเวิบเลยนะ ไล่ให้หนีขึ้นไปอยู่ทางสูงมันก็บ่ไป มันว่าอยากตอบแทนบุญคุณว่า เวลาเฮาไปเทศน์อยู่ผานาจั่งซี้ มันก็เปิดไฟไว้เด้ ย้านเฮาบ่เห็นหุง จากว่าล่ะ เปิดไฟไว้ ตอนไปนี่บอกพ่อกองไว้เลย ไฟห้องน้ำก็ปิดเด้อ ไฟข้างในก็ปิด ไฟข้างนอกก็ปิด แล้วก็ล็อกกุญแจไว้พร้อม พู้นน่ะ 4-5 ทุ่มกลับคืนมา บอกพ่อกองนั่นเห็นบ่หั่น ไฟมันเปิดอยู่ ไฟห้องก็เปิด ไฟห้องน้ำก็เปิดนะ แถมซ้ำเข้าไปข้างในมันเมี้ยนที่นอนให้อย่างดี อยากะล่ะ ยามเช้ามันก็เมี้ยนเด้ ยามมามันก็ปูบ่อนนอนให้ แต่ว่าบ่ได้นอนนำมัน <laughs> มันบ่มีโต <laughs> นั่นแหละ มันอยู่จั่งซั้น 3-4 คืนอยู่ ก็เลยไล่มันหนี อันนี้คือพูดถึงบุคคลทรงฌาน มันก็มีอยู่ในหั่นแหละ ผู้ใดอยากรู้เรื่องแนวจั่งซี้ อยากเป็นแนวจั่งซี้ก็ทรงฌานเอา เฮ็ดไปเรื่อยๆ <coughs> มันชื่อว่าสุ สี่เทื่อมันมาเฮ็ดนั่นน่ะ บอกว่าหนีได้แล้ว เซา ผู้คนสิมาเห็น คนเขาสิว่ากูมีเมียวะ <laughs> แต่บ่เห็นเขาก็ว่าอยู่ว่ะ <laughs> เป็นจั่งซั้น มันก็ว่า ผู้อื่นบ่เห็นนะ เห็นแต่อาจารย์นั่นแหละ มันว่าจั่งซี้ มันก็ชัดโพดอีห่ามึงหั่นดอก <laughs> ด่าฮอดผีเด้ข้อย เจ้าอยากเห็นบ่เจ้านั่น ฮะ บ่ โอ้ย ไปหลอกกูเลยแม่วะ <laughs> ยามเฮาตื่นนอน เฮาเข้าห้องน้ำเนาะ กลับเข้ามานี่มันเมี้ยนเรียบร้อย พับอย่างดีเด้ พับแล้ว เรียบร้อยแล้ว ยามเฮาไปทางอื่นจั่งซี้ มันก็ปูที่นอนไว้ถ่า สะอาด สบายข้อย <laughs> มีฮอดผีใช้ <laughs> บ่แม่นคนใช้ ผีใช้ <laughs> แต่ผู้ใดอยากแนวนี้ก็ฝึกไป เฮ็ดไป หลายๆ อย่างนั่นแหละ เว้าประสบการณ์ให้ฟังนำ มันมีพยานพร้อมเด้ หาลางเทื่อก็ไปยืนอยู่ข้างพ่อใหญ่กอง ไปถ่ายรูปอยู่หั่น ด่าพ่อใหญ่กองเฉย <laughs> มันตาเป่าเด้นี่ แม่นบ่ล่ะ ไปยืนตายหยังอยู่หั่น หนีแม่วะ พ่อใหญ่กองงงเลยหั่น ว่าด่าเพิ่น <laughs> มันมีเบิดนั่นแหละ ที่แรกว่าอีเปิม อีครีมนั่นแหละ อีครีมมันบ่ได้ อีครีมมันลงไปแล้วนะว่ะ มันก็แปลงเป็นคืออีครีมนั่นแหละ มันส่ำกัน มันเท่าน้อยๆ จั่งซั้นแหละ หลายๆ อย่างในความอัศจรรย์ของการทรงฌานเด้อ เพราะว่ามันเห็นโดยตาเปล่า ได้ยินด้วยหูเปล่า บ่แม่นนั่ง บ่แม่นหลับ บ่แม่นหลับฝันหูยิน บ่แม่นหลับฝันเห็นเด้อันนี้ เพราะว่าเฮาหยัง เฮาทรงฌาน ทรงรักษาอาการนี้อยู่ตลอด หลายๆ อย่างพิสดารมากนะ เฮาเห็นนั่นน่ะ <coughs> แสงสว่างกลางเว็นมันนี่ก็เห็น ลอยมาสิ เฮาก็เหลียวเบิ่งอยู่ เหลียวเบิ่งซื่อๆ นั่นแหละ บ่คิดหยังเด้ เหลียวเบิ่งนั่นน่ะ มันฮู้อยู่ นี่คือวิธีฝึกจิตให้นิ่ง เพราะว่าความคิดทั้งหลายน่ะเป็นตัวก่อภพก่อชาติ ความคิดทั้งหลายเมื่อคิดไหลออกไปแล้ว ย่อมมีอารมณ์ความรู้สึกในความอยากเป็น อยากได้ อยากมี อยากดี อยากเป็น ก็เกิดความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจสองอย่าง ในความคิดทั้งหลายเหล่านี้แหละ เรียกว่าอารมณ์ความรู้สึกในความโกรธ ก็เป็นภพที่บ่ดี ในความโลภก็เป็นภพที่บ่ดี ในความหลงก็เป็นภพที่บ่ดี ฉะนั้นให้พวกเฮานี่ทรงอารมณ์เป็นกุศลซะ มันจั่งสิไปสู่สุคติภพ เป็นเบื้องต้นนะ จึงบ่ได้อยากให้ผู้ใดไปเกิดในภพใดทั้งสิ้น อยากให้มันไปนิพพานเบิดนั่นน่ะ นิพพานคือความดับความรู้สึกในความมีความเป็น เนี่ยแหละวิธีฝึกให้มันถึงก็ฝึกแบบนี้แหละซะก่อน หรือผู้ใดมันก็มีหลายวิธีอยู่นั่นแหละ ก็บ่ว่ามาเน้นย้ำแต่วิธีเดียว แต่ว่าเป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้ว ในพวกเฮาสามารถเฮ็ดได้ เฮ็ดได้ เลยอยากให้ทุกคนน่ะทรงฌานไว้เด้อ จากการโดยอาการปีติ คำว่าผลพลอยได้ ก็คือว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั่น มันสิค่อยทุเลาเบาบางลง ระงับอาการเจ็บปวด พวกเป็นโรคปวดหัวหอย หัวดิบ ไมเกรน พวกนี้ เฮ็ดไปเถอะ เดี๋ยวมันสิหายเองดอก ผู้ใดเป็นโรคอยู่หม่องหั้นอยู่หม่องนี้ก็ซ่าง เดี๋ยวมันสิไหลใส่กันเอง ถ้าจับอาการปีติให้มันขนลุกทั่วโตได้ หรือทรงไว้นานๆ ทั้งๆที่มันบ่เข้าสู่อัปปนาก็ทรงไว้หั่นแหละ ถ้ามันเข้าสู่อัปปนาติ โอ้ย เซาเลย มื้อเดียวเลย เทื่อเดียวเลยซ้ำ อันพวกปวดหัวนี่ ปวดหัวหอย ปวดหัวดิบนี่ ส่วนมากมันไปกาขาดเอาโตมันสูงสุดโลด มันก็เลยได้ยาก เฮ็ดธรรมดาเลย เอิ้นทรงฌานไปก่อน ทรงไป ในมันก็มีสติรู้สึกโตทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเข้าเนี่ยมันบ่รู้สึกหยังดอก เป็นวิธีละกิเลสตอนใดบัดนี้ ก็ละตอนที่ทรงอยู่นั่นเด้ มันบ่ได้ไปฆ่าไผเด้ล่ะ ตอนที่เฮาพุทโธหรือว่ามีอาการปีติอยู่นั่น บ่ได้คิดสิไปซังไผฮักไผ นั่น บ่มีความรู้สึกในจิตในความพอใจและบ่พอใจ จิตเจตนาในการไปเบียดเบียนในฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม ในการโกหก ในการอยากกินเหล้าเมายา มันบ่มีแล้ว มันเป็นมหาทานอย่างใหญ่แล้ว นั่นก็เลยเป็นอย่างนั้น เป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป วาจากัมมันโต อาชีโว วายาโม สติ สมาธิ เบิดแล้ว รวมอยู่ในหั้นแล้ว ถ้าเฮาคิดออกยามใดมันก็หายขาดไปยามนั้นแหละ ศีลก็บ่ได้ตั้งมั่น สมาธิก็บ่ตั้งมั่น อิหยังก็บ่ตั้งมั่น เพิ่นว่าบุญที่ง่ายที่สุด อันบุญเกิดจากการภาวนานี่แหละ บุญแปลว่าความสงบเย็น ดับความกังวลเร่าร้อน บุญนั่นน่ะ หลายคนยังบ่ทันได้รู้จักอยู่ บ่สังเกตเจ้าของ หาสังเกตแต่ผู้อื่น ผู้ใดอยากได้บุญง่ายๆ ก็ทรงฌานไว้นั่นแหละ บุญง่ายทำได้ด้วยตัวเอง บ่ได้มีพิธีพร้อม เฮิบเข้าใส่เรียบร้อยโลด คราวเดียว ยากหยังเด้ ภาษาจั่งซั้น ให้เฮ็ดไป ผลพลอยได้จากการทรงฌาน อาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ทุเลาเบาบาง จนถึงกับหายได้ และสิ่งลึกลับเป็นเรื่องของกรรม หมายถึงว่าอกุศลกรรมทั้งหลายที่มา ที่เฮาก็บ่รู้ว่าเฮ็ดอิหยังก็คือบ่ขึ้นบ่ดีแท้ คือบ่ได้ตั้งที่ตั้งไว้แท้นี่ก็ลองทรงฌานไปเบิ่งดู บุญกุศลเกิดขึ้นแล้ว เจ้ากรรมนายเวรที่เหลือสิโรคอยู่ในกายของเจ้าของเอง หรือสัตว์ทั้งหลายที่เฮากินเข้าไปในเป็นเนื้อเป็นหนังเฮาเองนี่แหละ เมื่อเขาได้ส่วนผลกุศลอันนี้ ความฉลาด ความสงบเย็นอันนี้แล้ว เขาก็ค่อยถอยถอน ทยอยออก ทยอยออกดอก ทยอยออก การทำมาหากินหรืออาชีพอิหยังก็เลยเป็นของที่ดีสะดวกขึ้น เพราะว่าที่เฮาในขณะใดที่เฮาทรงฌาน ศีลก็มีในตอนนั้น ความสงบก็ตอนนั้น บุญก็เกิดขึ้นตอนนั้นนั่นเอง มันสิค่อยเป็นไป นี่เรียกว่าผลพลอยได้ และ <coughs> เฮาก็สิ ถ้าในขณะใดที่เฮาสงบ กำลังจิต กำลังฌาน สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องสะสม เพื่อให้เกิดบารมี บารมีแปลว่ากำลังใจในการประหัตประหารกิเลส เมื่อมันมีกำลังพอแล้ว คำว่าวิปัสสนา มันก็ค่อยๆรู้แจ้งตามความจริง และยอมรับในความอนิจจัง ในอทุกข์ ในอนัตตาเองดอก เมื่อมันยอมรับแล้วมันสิบ่ฝืนดอก นี่ล่ะ ละก็ละไปจั่งซี้แหละ คำว่าละก็ดี บ่แม่นตัดต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ บ่แม่นแบบนั้น มันคลายออกจากความรู้สึกในความมีความเป็นเอง ความมีความเป็นกับสัญญานั่นแหละ สัญญามันดับบ่ได้ดอก คือเฮาจำคนที่ตายไปแล้วนั่น ถ้าว่าผู้นั้นตายไปแล้ว มันคือบ่หายไปละภาพนั้นแน่ แต่ว่าเฮาบ่ปรุงแต่งต่อ หรือเอิ้นว่าดับสัญญา บ่คิดปรุงแต่งต่อในสิ่งที่เห็นในจำได้หมายรู้ ในความรู้สึกที่เคยมีเคยเป็นแต่เก่าก่อน กับบุคคลที่เฮารักหรือเกลียดก็ซ่าง นึกถึงคนตายแล้วก็มันก็นึกถึงได้อยู่เด้ ก็เป็นสัญญาตัวนั้นน่ะ ก็มีความรู้สึกว่า โอ้ย เหลือโตนลาวเนาะแน่ก็มี บัดนี้มันบ่มี จักว่า ก็เอิ้นว่าดับสัญญา แต่ดับสัญญาได้แล้ว เวทนาก็บ่เกิด เวทนานี่หมายเอาความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจเท่านั้นดิ นั่นแหละดับ เป็นจั่งซั้น ละกิเลสละไปเด้อ ก็ละแบบนี้ล่ะ ออกจากความรู้สึกที่เคยมีเคยเป็นนั่นเอง ค่อยๆฝึกไป เอา สมาทานซะ
สาธุ